สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง KATI Channel นะคะ วันนี้น้องกะทิจะมารีวิว รูบิค MONSTER GO อี พี สอง อี พี หนึ่ง ไม่ได้เรื่อง <laughs> ได้แหละแต่ลมมันพัด วันนี้เราจะเอาให้ละเอียดขึ้น ก็คือรูบิกนี้จะเป็นรูปแมวมีหัวอย่างเงี้ย โห พอเปิดเข้าไป โอ้โห รูบิกก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะ ดีเลยทีเดียว
ยายรู้ไหมมา ไม้อะไม้เขาไม้เขาเหลา
โอ้ my god โอ้ my god
ยายอยู่ไหน
ทุกคนรู้ไหมว่า
ถูกแล้วยายจะได้
รูบิกเนี่ย มันเป็นรูบิกมันเป็น GAN นะ แต่ว่ามันถูกสุดใน GAN แล้วอะ
ตอนนั้นดินผ่าน เอาไม้ผัดลม
เนี่ยเวลาเราเลื่อนครั้งนึงนะมันจะมีไฟอะ
ยายไม่ต้องเปิดนี้มันมันต้องเปิด
นี่ปะ
ยายได้ยินไหมมันต้อง
นี้
เอาไม้
นี่ไงไฟไฟไฟนี่ทุกคนเห็นไฟไหม
ไปไว้ตรงข้างแมสเนี่ย
มีไฟมีไฟเราเลื่อนไปครั้งหนึ่งก็มีนะ สุดยอดเลยไหมสามารถเล่นแบบออนไลน์ได้นะ เรามาดูตัวในกล่องนี้กันดีกว่า จะมีโอ้เปิดมาก็จะมีภาคของ MONSTER GO นะครับ ขอบคุณทาง MONSTER GO ด้วย ซื้อจากร้าน คิว คิว หรือ Candy Speed ได้ ไม่รู้หรอก <laughs> แล้วก็บัตรนะคะ เป็นบัตรที่เขียนตรงนี้ว่า Q Station แปลว่าสามารถเล่นแบบออนไลน์แล้วจะมีราคารหัสจะด้วย มีรหัสตรงนี้นะ แต่ว่าเราไม่เราไม่เอาให้อะให้มันจะเป็นดำๆเนาะลอง เราต้องไปแคะเองคนที่ซื้ออะเพราะว่า มันเป็นความลับเลยอะเห็นไม่ได้ <laughs> สุดยอดเลยไหมทุกคน สุดยอด สุดยอด ทุกคนคงชอบรูบิกนี้หรือยัง หล่นอีกแล้วอะ <laughs> เสียใจ มีเมฆตรงนี้น่ากลัวมากเลย เดี๋ยวเราจะได้มั่วๆรอบหนึ่งแล้วกัน เราใช้สูตรธรรมดาไม่ใช้ ซี เอฟ โอ พี นะครับ หรือว่าอะไรไม่รู้ อย่างนี้ไม่เป็น อือหือ เครียด เครียด เครียดมาก ไม่เครียดแต่ปวดหัว อู้แป๊บเดียวเลย นี่นะครับรูบิกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซื้อได้นะ จากร้านคิวคิวหรือแคนดี้สเปซ ว้าว Amazing ไปเลย กล้องตกอีกแล้ว ซื้อได้นะ บอกเลยนะ ว่าคนอะชอบซื้อมากเลย ฝากซื้อด้วยนะทุกคน สีแสด
เอ้ยเอ้ย
มีแม่เหล็กถึงจะเป็นอย่างนี้
มีลายฟัง
ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็เถอะ แต่ว่ามันจะมันเหมือนแบบเหมือนรุ่นนี้นะอย่าเอามาให้ มันจะเหมือนกับรุ่นนี้โมยู ที่ด้านในมันจะเหมือนกันเลย มันจะเป็นนี้ เหมือนกับอันนี้เลย เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันจะมีแม่เหล็กพอเราบิดชนมุมอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบมันถูกดึงอะมันไม่เหมือนกับแกนรุ่นไหนเลยอะ ดีนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะ